ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาตีปลาช่อนนะครับ กับหมายมันเป็นเบิ้งบัวเข้ามาเหมือนคล้ายๆว่าเขาทำเป็น มา เลี้ยงบัวอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ผ่านตลอดนะครับ ไปทำงานอะไรก็ผ่านเรื่อยๆ ก็เห็นพวกปลาพวกลูกปลามันขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ แต่ก็ไม่เคยแบบได้แวะเข้ามาตีตี วันนี้ก็มีโอกาสนะครับลองเข้ามาตีลองดูครับ จะใช้ใส่นะครับเหยื่อใส่ ลองตีดูครับสักพักนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันน่าจะมีน่าจะเป็นชะโดนะครับขึ้นนะเดี๋ยวลองตีดูครับ ตรงนี้น้ำมันไม่นิ่งนะครับ อือหืออะไรนะโอ้โหกัดเลยครับ อะไร อะไรครับ โอ้โห โอ้โห ปลาดุกครับตัวเริ่มเลย จะว่าฟุกก็ได้นะครับ คือตีไป มันตกใส่ปากเลยครับ โอ้ย เดี๋ยว ปลาดุกตัวมันเริ่มเลยอะ อันนี้ฟุกเลยครับ ตีโยนใส่ปากเลยครับ ปลาดุกนะครับ โอ้ตัวนี้ ไม่เห็นช็อตกันเลยครับ โอ้ย จะว่าฟุกก็ได้ครับ เหยื่อตกใส่ปากเลยครับ ตีตกลงไปไม้เดียวนะครับปลาดุกนะครับ กัดด้วยนะครับ ตกลงไปไม่ใช่ว่า เกี่ยวอะไรมานะครับ ปลาดุกนะครับ ล่มเลย สายนะครับเหยื่อสายครับ โอ้อันนี้ฟุกเลยครับ ก็เรียกจะเรียกว่าฟุกก็ได้ครับกับสภาพหมายก็อย่างนี้ครับ เป็นบ่อบัวนะครับเป็นบึงบัวนะครับ เหยื่อสาย Jack zo นะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคครับกับปลาดุกนะครับ เบิ่มเลยครับ โอเคครับ เหยื่อสาย jack zo นะครับผมฝากด้วยนะครับ สุดยอดครับ